สวัสดีครับ วันนี้ทาง channel ของเรานะครับ ได้นำเหรียญพระเกจิคณาจารย์พระเหรียญพระพุทธนะครับ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษรนะครับ วัดบางวัดบางเพรียงนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นพระนาคปกนะครับ เนื้อเหรียญนี่ก็จะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ นี่นะครับ นะอันนี้จะเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังจะเป็นยันนะครับ อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับ นี่นะครับอ่าเรามาให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับ เหรียญนี้ถือว่าจัดอยู่ในนะครับ ถือว่าสวยอยู่นะครับเหรียญนี้นะครับ นี่ครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ มีน้ำทองด้วยนะครับ เหรียญนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญรุ่นแรกเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้รับชมกันแบบใกล้ๆเลยนะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ อ่าเพื่อนๆดูนะครับ นี่ นี่ให้เพื่อนๆสังเกตกันตามกันไปเลยนะครับ ด้านบนนะครับ นี่หลวงพ่อเกษรนะครับ จะคมชัดลึกนะครับ ตัวอักษรนี่นูนขึ้นมาเป็นมิติเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ตะแคงให้ดูเป็นมิติเลย นี่นะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ตามตัวอักษรนะครับ จะมีรอยแกะบล็อกนะครับ วิ่งผ่านตัวอักษรนะครับ เนี่ยไปซ้ายขวาเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหม จะมีเป็นเส้นๆวิ่งเต็มเลยนะครับ ผ่านตัวอักษรไปเลย แล้วก็จะให้เพื่อนๆดูตรงคำว่าเกสรเนี่ยนะครับ สบฤษีเนี่ยนะครับ ดูนะครับ โอ้โห เป็นแตกเป็นเส้นกระจายเลยนะฮะ เห็นไหมครับ คมๆเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ จะต้องคมๆแบบนี้นะครับ แต่ดูด้านล่างของสบฤษีนะครับ จะมีเส้นแตกลงมานะครับ คมๆเห็นไหม อ่า มีอยู่เส้นหนึ่งเห็นไหมครับ อ่า ด้านล่างนะฮะ และจุดต่อมานะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ อ่า อันนี้จะเลี่ยมนะครับ ก็ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็พยายามจะทำให้เพื่อนๆได้มองเห็นได้ง่ายและชัดที่สุดนะครับ ใต้ฐานของตัวอักษรนะครับ อ่า เห็นเพื่อนๆเห็นไหมมันจะมีเส้นนะครับ อ่า เส้นออกมาโดดๆออกมาแบบนี้นะครับ ทิ่มออกมาจากนี่เลยนะ ดูจะต้องคมๆแบบนี้นะครับ อ่า เห็นไหมเนี่ย มีตลอดทางเลยนะครับ อ่า นะครับ สองเส้น สามเส้น สี่เส้นแล้วแต่นะครับ เนี่ยดูตรงนี้ให้คมๆเลย เพราะว่ามันเป็นส่วนที่ลึกนะครับ หูย ดูน้ำทองเต็มเลย เหรียญนี้ นี่นะครับ อ่า ตรงเนี้ยจะมีทุกเหรียญเหมือนกันนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยรอยตรงเนี้ยน่า น่าจะเกิดจากบล็อกนะครับ อ่า เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ เป็นรอยๆครับ และ และมีรอบเหรียญเลยนะครับ ให้เพื่อนๆดูตรงกระหนกนะฮะ เห็นไหม โอ้โห ตะแคงยากนะฮะ เห็นไหมเนี่ยจะมีเส้นโด่งมาเหมือนด้านบนเลย นะครับ เนี่ยรอบเลยเห็นไหมฮะ โอ้ ตรงนี้ก็ถือเป็นจัดเป็น จุดที่ให้เพื่อนๆได้ดูได้เลยนะฮะ พิจารณาได้เลยนะฮะ นี่เห็นไหม รอบเลย นี่นะครับ คมๆเลยนะ นี่คมๆเลยรอบเลยเห็นไหมครับเพื่อนๆ นี่รอบเลยนะ อ่า แล้วเรามาดูที่ นี่ครับ นี่ที่องค์ท่านเลยนะฮะ นี่นะครับ จะเป็นพญานาคเจ็ดเศียรนะครับ นี่จำไว้เลยนะครับ รายละเอียดจะสวยงามมากๆนะ เหมือนมีชีวิตเลยนะครับ นี่นะครับ เจ็ดเศียรสวยๆเลย นะครับ นี่นะฮะ แล้วข้างในนะครับ ข้างในของ บนเศียรองค์พระเนี่ยจะมีเส้นวิ่งเต็มเลยครับ นี่นะครับ นะครับ เต็มเลยเนี่ย นะครับ เต็มเลย และที่คอ องค์พระนี่ก็จะมีเส้นวิ่งเลยนะครับ เต็มเลย นะครับ นี่ นี่ใต้รักแร้ก็มีนะครับ เต็มไปหมดเลยครับ เส้นวิ่งครับ พื้นผิวเหรียญนี่ตึงมากเลยนะครับ นะครับ เพื่อนๆสังเกตไว้เลยนะ เหรียญจะต้องไม่บวมนะครับ เอ่อ แล้วดูฐานนะครับ ดูฐานนะครับ ก็จะมีเส้นเหมือนกันนะครับ ที่ว่าวิ่งออกมานะครับ เห็นไหม เนี่ยจะมีเส้นวิ่งออกมาจากฐานเต็มเลย เป็นเส้นเล็กๆนะครับ เส้นขนแมวเต็มเลยนี่ โอ้โห นี่ดูง่ายเลยนี่ ใต้เข่าเนี่ยลงมาเห็นไหม เป็นเส้นน้ำตกลงมาเลย ลงมาไม่พอเจอตรงฐานนี่แทงไปทางด้านขวาอีกนะครับ อ่า ครับ ดูง่ายมากนะครับ หลักการพิจารณาไม่ยากครับพี่ เหรียญรุ่นนี้ นี่ นะครับ และอีกเส้นหนึ่งนี่เส้นนี้วิ่งผ่านตัววอแหวน เลยนะครับ นี่นะครับ นี่คมชัดลึกแบบนี้เลย วัดบางเพรียงนะครับ นี่สระอานี่ก็มีแตกลงมาครับ โหนะฮะ ต้องคมดูนะคมมากเลยนะ เออ ของเขานี่จะต้องคมมากเลยนะฮะ ดูอักษรนะครับ โอ้โห มันเป็นคลาสสิกมากๆนะฮะ เออ นะครับ เพื่อนๆดูครับ อย่างแรกเลย เหรียญต้องไม่บวม นะครับ นะครับ นี่นะครับ ต้องไม่บวมนะครับ กระหนงกระหนกอะไรสวยงามนะครับ เนี่ยถ้าใครเล่นเหรียญเนี่ยดูแป๊บเดียวนี่รู้เรื่องเลยนะฮะ นะครับ ก็ดูตามผมไปแล้วกันนะครับ ดูไม่ยากครับ อ่าเรามาดูด้านหลังกันนะครับ นี่ด้านหลังนะครับนี่ผิวเรียบตึงเลยนะครับผิวเรียบตึงเลย นี่นะครับ อ่าเรามาดูตั้งแต่ข้างบนเลยนี่หูดูหูก่อนเลย ปิ้นปานกลางนะครับแต่ว่าปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับ เป็นปิ้นตามธรรมชาตินะครับ อ่านะครับ เนื้ออัลปาก้ามันจะขาวใสนะฮะเออนะครับ เดิมๆว่าจะต้องมีน้ำทองด้วยนะ นี่เห็นเพื่อนดูที่ยันนะ เห็นไหมดูข้างในขอบยันนะ นะครับจะมีเส้นซ้อนเห็นไหม เออนะครับ นี่เส้นซ้อนนี่ รอบเลยนะ เออนะฮะ เส้นซ้อนนี่รอบเลย นี่เห็นไหมเนี่ย เส้นซ้อนขอบข้างในนะครับเพื่อนๆดูตามไปเลยนะครับ นี่แล้วมีนี่ด้วยนี่ดูเส้นแตกนะครับ วิ่งจากขอบเหรียญนะครับทะลุยันมาเลย มาถึงตรงยันพระปิตาตรงกลางเลย นะครับ อ่านะครับ มีเยอะมากๆครับเหรียญรุ่นนี้นี่อันนี้ก็อีกเส้นหนึ่ง นี่วิ่งจากยันลงมาเลยครับทะลุสระอานะครับ ทะลุปอปลาลงมาอีกโอ้โหดูนะฮะต้องคมๆแบบนี้เลย นี่ครับมีจุดดูเยอะมากๆเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้ นะครับสำหรับเหรียญรุ่นแรกนะครับ นี่บอใบไม้อีกโอ้โหวิ่งลงมานี่คมอย่างไงนี่เลย นี่นะครับวิ่งจี๊ดลงมาเลยเห็นไหมฮะ เออเหรียญรุ่นเนี้ยดูง่ายเลยนะฮะ นี่ครับ ดูง่ายมากครับตะแคงนี่ทองทองเลยนี่น้ำทองเต็มเลยนะฮะ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนี่น้ำทองเต็มเลย นะครับแล้วดูข้างกันบ้างฮะอันนี้ก็ นี่ครับ ฉีกขาดครึ่งหนึ่งนะครับเออนะครับสวยงามตามท้องเรื่องเลย เห็นไหมครับนี่นะครับ นี่ครับเป็นทรายนะเขาเรียกตกทรายนี่นะ นี่รอบเลยนี่จะสวยงามเลย นี่ครับ ตัดเป็นทรายเลยนะครับ อ่านะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อเกษรวัดบางเพรียงนะครับเป็น พระพุทธรูปนะครับ ปางนาคปกนะฮะนี่พญานาคเจ็ดเศียรนะครับ ที่ชาวบ้านในละแวก บางบ่อนะครับเคารพศรัทธานะฮะ ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจให้ผม นะครับได้นำพระมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูชี้จุดจ่ายตังค์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ยังไงผมขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับยังไงวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับสวัสดีครับ